มาสอนตรงวิธีใส่รูปภาพหน้าปกตรงนี้นะคะ เราจะไม่สามารถใส่รูปภาพหน้าปกนี้ในหน้าของ Blog ได้นะ เราต้องใส่ตั้งแต่ตอนเราสร้างโพสต์ค่ะ กลับไปที่หน้า add new post นะ จะเห็นว่านี้เรามีแค่ตรงนี้ใช่ปะ เนื้อ เนื้อหาของเรามีแค่หัว หัวเรื่องเองนะคะ แต่เรายังไม่มีนี่ค่ะ feature image นะคะ มันจะอยู่หน้าแรกแหละ ตอนที่เราสร้างปุ๊บอะถ้าเกิดว่าเราเตรียมรูปปกมาแล้วอะเราใส่หัวข้อแล้วเราก็ set feature image เลยก็ได้นะคะ เลื่อนลงมามองทางด้านขวานะ มันอยู่ตรงนี้โพสต์นะคะ เลือกลงมา permalink เนี่ยคือลิงก์ของ Blog ของเรา แล้วก็เจอคำว่า feature image คลิกเลย คลิกปุ๊บ เดี๋ยวเรามาใส่รูปกัน อันนี้ถ้ายังไม่มีรูปก็ต้องอัปโหลดก่อนนะ ถ้าถ้ามีรูปจะใช้รูปซ้ำอ่ะ ก็คลิกใส่ได้เลย รูปที่เราเคยใช้มันจะเป็นประวัติขึ้นอยู่ในนี้ค่ะ ถ้าไม่มีต้องอัปโหลดนะคะ select file ที่เกียจ select ลืมไปเตรียมไว้แล้ว drag ลงมาเลยโหลด อ่ะ ฉันปิดไปแล้วเหรอ โอเค select ก็ได้ เซฟไว้ที่ที่รูปโพสอ่ะ เป็นรูปนี้ หกผักผลไม้ชะลอวัยปึ๊บ เลือก อ่ะ save draft ด้วยนะ หรือถ้าจะ publish ก็ได้ค่ะ ตีพิมพ์ไปโหลด อ่ะ ดูเลย view post เป็นอย่างไร เห็นไหมภาพหน้าปกมาแล้ว แล้วก็เป็น Blog ที่เราเขียนไว้ หน้าตาแบบนี้ นี่คือลิงก์จริงนะ สามารถ copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้ไปใส่ได้เลย แต่สังเกตนิดนึงค่ะ ตรงนี้เห็นไหมว่า ยู อาร์ แอล มันเป็นชื่อหัวข้อมะเขือเทศคริสตัลดีต่อผิวอย่างไรนะ เวลาที่ค้นหาถ้าเกิดว่าชื่อ ยู อาร์ แอล เรามันเป็นภาษาไทยอะค่ะ มันจะไม่ค่อยดี เวลาที่เรา copy ไปวางมันจะกลายเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะดูไม่น่าเชื่อถือไงอ่ะอย่างนี้เรา copy ยู อาร์ แอล ไป ลองไปวางดูสิ เนี่ยเห็นไหมถ้ามันเป็นภาษาไทยอ่ะพอไปวางมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ทำให้คนอ่ะกลัวว่าแบบเฮ้ยมันเป็นไวรัสหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราทำ Blog อย่างดีเลยแต่คนไม่กล้ากดมาดู Blog เราก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะสอนวิธีแก้นะคะว่าเวลาทำต้องเซตยังไง ก็คือต้องทำให้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษทุกครั้งนะ